ตอนนี้หมอกแต่งไปทั้งทันนี่ เอาไปที่อะไร
เอาจะเอาแค่หยัง
ก็ได้เบิด
บุพเพสันนิวาส
ก็ได้ก็ได้ไปกันกระถอยไหมแม่กระถอยไหม
จริงเขาลองได้เบิดคนเคยได้นะ
โอ้แล้วห้องถือขี้ด้วยนะ
โอ้ยแล้วนักร้อง
แล้วพ้นระดับนะ
แล้วคน
อันบางครั้งขี้บ่มีก็มีเอาลองบ่ถือขี้ก็มี
ขี้ใครก็ขี้มัน
สบตาคนนี้ไปไม่รู้ฉันเป็นอย่างไรก็เป็นแต่งเพลงว่าไม่หรอก ของดาวใจของอย่างที่นี่เด้
โอ้สว่าร้องเขาดนตรีตีร้องเขากีตาร์ตี อาจารย์ร้องเทศเพลงหยังได้การร้อง
ไปญี่ปุ่นไปอยู่บ้านผู้ใด
บ้านญาติผมนั่นคุณเวจกาว่ามันเหมือนแต่แม่บ้านตากท่องไง
ไปอยู่น้ำผู้ใดวะเนี่ยคำว่าเบิดญาติหลายคนก็มาญาติ
บัดนี้ บัดนี้สิเปิดบักดิวให้เบิ่งเด้อบักดิวเว
ลุง ลุงครับ
อ๋อ
บักดิวเวสกามาน่ะมันขายของออนไลน์
ครับ บักอยู่ไหน
มัน อันมีเงินเป็นหมื่นหมื่นล้านบัดนี้ มันปลูกบ้านอยู่ให้แม่มันอยู่อัน ร้อยเอ็ดหัน50-60 ล้านมันซื้อใหม่บ้านใหม่อยู่กรุงเทพอีก4-5 หลังคุณซื้อให้ลูกน้องมันอยู่ ลูกน้องเป็นหนี้ใดมันหาใส่หนี้ลูกให้ลูกน้องมันให้เบิด
ด้วย
มันขายของออนไลน์มันขายแพงขึ้นหยังเนี่ย อันคือกระเป๋าเมติ้งหัน ใบละหมื่นกว่าหมื่นกว่า ของอันโคตรเคิร์ดเนี่ยใบละ7,000 8,000
โอ้
แต่ว่าภาพเขาดีๆที่จะให้กระดาษติดหนาเด้อ อาจารย์ผู้ศิษย์พิมพ์แบบเนื้อเพลงสิบอก
ที่เป็นเนื้อรองมาเลยก็ได้มันจะหาให้
บอก
โอ้ยพีชนี่ดีโลนี้ขนาดนี้ นี่มาคิดดีรู้ขนาดขอดนี่เด้มันจะบอกเลยสรัญญาส่งเสริมสวัสดิ์ ติดอันนี้อีกแล้ว นี่แม่ ไม่เรื่องอะไรนะ มาหนึ่งเพลง ได้มาไปอ่านคนยโสละ คณะครู
บุพเพสันนิวาส
ไปอ่านที่ใดมา ที่โลกนี้ก็ โอเค
เอาลืมไปอ่ะ
โอเคครับเดี๋ยวผมผิดโทษกันได้ บึกปีกผมแต่อันนี้ตัวทราบนะ
เอาอย่างนี้
ไม่บรรทัดเด็กน้อย
ยืดมันมา
เรียนเนาะ
ยืดไม่บรรทัดเด็กมา
โอ้ยไปปูเด็กหน่อย
อืดครับ
ไปปูตะแลกแฟกเตอร์
แม่จำนายณัฐพงษ์ไม่ตีแพ้นได้บ่
ได้ไปยัง
ในแบงค์นะ
มันเป็นกระเทย
จำไม่ได้แฟน
บ่แม่นมันเป็นทหารเว้ยมันเป็นอะไรจังได
โอ้ยบักแบงมึงสิเป็นกระเทย
มันขี้ดื้อ
บัก ณัฐพงษ์
แบ่งน้อยแบ่งน้อย
มันที่ว่ามันมาเปิดกระโปรง
เออเข้าใจหูจักหยัง
ณัฐพงษ์ไมตรีแพน
เออ
มันดื้อไง
เอาขึ้นมองได้บอกแม่
เป็นทหารเกณฑ์บ่
ครับ คิดให้ที
โลกนี้ประหลาดบุพเพสันนิวาส
หากความรักมีลม
ล ง คู่ใครคู่เขา รักยังคอยเฝ้า
เปลี่ยนคีย์ใหม่แต่มันสูงกว่านะเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนคีย์ใหม่
ชม เอาขึ้นต้นไม้นะ
ที่โลกนี้ประหลาด
ประหลาดบุพเพสันนิวาสที่ปราสาทความรักที่ลม
หากความรักพี่ลม
คู่ใคร
คู่ใครคู่เขา
อย่าเป่า
รักยังคอยเฝ้าชมคอยพิลมเรื่อยไป
คอยพี่ลม
ขอบไม้ขวางหน้าขอบฟ้าขวางกัน บุพเพยังสรรประสบ
ให้มาพบกับรักกันได้
ให้ได้พบสมรักกันได้ ต่างกันแค่ไหนเขาสูงบังกันไว้ รักยังได้
รักจึงได้
บูชา ความรัก
รัก ศักดิ์ศรี
ศักดิ์ศรี
รัก
รักไม่มีพรมแดน
ผมแด น
รักไม่มีศาสนา แม้ใครบุญญาได้คลองกันมา
แม้
พรหมลิขิตพาชื่นใจ รักเหมือนคอตึกที่คึกพิโรธความรักเช่นนั้นให้โทษอย่าไปโกรธโทษรักไม่ได้
นะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
บุพเพสันนิวาสแต่ใส
แม่ใจ รักจึงได้ แรงดา ย้อนได้บัดนี้ย้อนได้
เสียงแบบ
ความรักศักดิ์ศรีรักไม่มีพรมแด
รัก ศักดิ์ศรี ลมแด
น
นรักไม่มีศาสนา แม้ใครบุญญาได้คลองกันมา
แม้
พรหมลิขิตพาชื่นใจ รักเหมือนโคเธอที่เขียวเขียวโลดความรักฉันนั้นให้โทษอย่าไปโกรธเพราะรักไม่ได้ ไม่ใช่บุพเพสันนิวาสแน่ใจ รักจึงได้แรมราม
บ้านหมอบ่
นี่หมอเสียงานเรา
เย่
บัดนี้เอาเพลงผู้แพ้รักเอาอีกเพลงหนึ่งได้ไหม
อ่ะ ตามนี้แหละเอานี้นี่ละผมนี่ละ
ฮะ
ผู้แพ้รักมันวางไหน
ผู้แพ้รัก
หมอสิไปเฮ็ดงานทางนี้บ่
แล้วเป็นหมอ
ก็เป็นหมอทับคอผ่าตัด จริง
หมอ
ผ่าตัดมือแล้วต้อง
โอ้
อาจารย์โอ้ยวันนี้ผ่าตัด3 เคสเมื่อย
โอ้
ผ่าท้องคุณเอาคุณหมอผู้ย่านที่ไปผ่าตัดนะเว้ยก็เรียนมาเนาะ
ผู้แพ้รักบ่ซื้อมันบ่
นะ
ผู้แพ้รักบ่ซื้อมัน
ผู้แพ้รัก
ผู้แพ้รัก
เป็นแพ้เด้
ผู้แพ้รักคอร์ดนี่ต้องพิมพ์คำว่าคอร์ดครับ
แม่นบ่ใส่เบิ่ง แม่นบ่
นี่แหละวิธีพิมพ์คำว่าคอร์ดต่อหลังมัน
ไป
อ๋อต้องมีคอร์ดอีกบ่
ครับมันก็จะได้หาเนื้อเพลงให้ใส่คอร์ด
บ่มีคอร์ดนำ สมพ่อขึ้น
เอ๊ะบ่เคยเห็นจักเทื่อ
นี่แม่นบ่นี่เป็นนมอีหยังนี่ แม่น
เธอมีรักใหม่บ่
แม่นบ่
ผู้แพ้รัก
คอร์ดกับ สอง
บ่แม่นโทรศัพท์
บ่แม่นผู้เอา
เอามาแบ่ง ถอย
เพลงลูกกรุง คันบ่มีกับผู้แพ้รักเฉยๆผู้กับผู้แพ้รักก็
มันเป็นเพลงของผู้ใดไหม
ของสวรีบอกคือเพลงดวงทองทองลำพองสมัยก่อนนะ
เธอมีเรื่องหมายถึงใดต้องลืมรักเก่านี่สิ
เออแม่นซื้อบ้างเด้ แม่นซื้อผู้แพ้รักบ่
นี่แหละ ครับพูดไปแล้ว
อืมแม่นนะ ผู้แพ้รัก วัสนาจักเทื่อ
จำได้นะหรือเปล่าเวลารักกันเนี่ยนี่ละ
ผู้ใดร้องเนี่ย
อาจจะปกติห้องจำแต่เอาเนี่ยเนื้อมัน
เออ มันธนา เบิ่งคอร์ดเด้อมวยเพิ่นเบิ่งนี้เพิ่นเฮ็ดเป็นนักดนตรีเนาะ
ครับผมเทปนี่อันนี้ทดขี้อันนี้
อันเดี๋ยวหนีว่ามันหนีไปหยังหนีผม
ครับโปทดขี้หาขี้ มันคืออะไร
เธอมีรักใหม่จึงได้หลงลืมรักเก่า
จำได้
หรือเปล่าเราเคยรักกัน อัน น้ำคำฉันจำได้มัน แต่เธอสิพล น พลันพลากไป เมื่อฉันต้องแพ้ ลงลม พระวงอะไร เพื่อนคนใหม่ชนะนี่เรา ฉันไม่อาจชิงเธอแพ้ด้วยมีอันเป็น จึงอยากเย็น อับเฉา บาปอะไรเนาะสร้างเศร้าความทุกข์โศกไม่บรรเทาจึงแสนเศร้า อับเฉาไป ดวงใจมองมนจำใจฝืนทน วิโยค อารมณ์ฉันโศกระกำช้ำใจ เป็นเพราะเธอพบคนใหม่ เธอจึงตัดใจ ทิ้งให้ ตรม จึงเป็นผู้แพ้ ง่ายได้ ฉันไม่ไหว ระทมสุดจะคนให้หายไปนั่ง ฉันเคยปลอบวิญญาเช็ดน้ำตาให้เธอ คอยบำเรอปลอบใจ นี่จะลืมหรือว่าอะไรความรักลวงห่วงอะไร ยังฝันใฝ่อยู่ทุกคืน ลองร้องใหม่ไหมมันเป็นเดียวครั้งแรก หรือพอ
ขออีกนะ
พอมาก
บอเป็น มันดีแล้วผมจะบอกไปตอนแต่เพิ่มของอันใหม่เลยนะ
บอก
เพลงไหม
ซาร่านี่นะของดาวใจนี่นะ
เพลงอะไร
อยู่ข้างล่างผมซาร่านี่นะมันมาจากไหนนะ
นี่ไงสาระอะไรนะ
มันบอกว่าอย่าง ผมทรงซาร่านี่นะ
โอ้
มันถือว่าอย่าง ไม่ผมหมา
เพลงฟาร่าละตีเพลงก่อน
ฟาร่าฟอเซตนี่นะ
เออแม่นอยู่แม่น
มันมาจากไหน
เนี่ย เปิดเข้าไปในดาวใจเพลงจิตนะ
เอาอีกนึงเอาอีกนึงเอาอีกนึง จัดต่อ
เป็นลายดอกแต่ก็สมบูรณ์เนาะ หน้าตา ว่า
อู้เป็นมะเร็งไป8 ปีมาตายแท้ไหม ตั้งแต่แม่ไปยามอยู่โรงพยาบาลพุ่นละ
พยายามอยู่โรงพยาบาลสองเทื่อ
อืม
ผู้ใดก็ว่า pusit สิตายแล้วว่าซั่น
ผมทรงปลาร้าติ
อืม
ตายแล้วนะเฝ้า กูต้องวันกลับมาเฝ้าพยายามผู้ใดว่าพยายามมันตายก่อน <laughs> พวกนั้นเฝ้าไป
จนยายติ่งป่วยรอบต่อมายายติ่งป่วยจนสิตาย เนาะยายอ่อนเนาะ
เนี่ยยังเราก็ยังบ่ตายอยู่
ตาย
สลบสองเทื่อเด้อยายติ่งอะ
ไม่ได้แหวน
แหวนเอียงบ่
สลบสลบเท่าใดนั่น
จ้า
เฮ้ยเฮ้ยเพลงของเขานี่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 เพลงของเขานี่
สลบ เพลงหยัง
นี่แม่พิมพ์ใจ
แม่พิมพ์ของชาติ
สุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย
โอ
เออ้
ย
เอาแม่อ่อนร้อง
ของเจ้านั่นล่ะ
มันคือทางใดเนี่ย
แสงเรืองเรือง
ต้อง
ประเทืองอยู่ทั่วเมืองไทยคือแม่พิมพ์อันน้อยใหญ่ ลูกครูไทยในแดนแหลมทอง เหนื่อยยากอย่างไรไม่เคยบ่นไปให้ใครเขามองครูนั้นยังลำพองในเกียรติของตนเสมอมา ที่ทำงานช่างสุดกันดารในป่าพงไพร ถึงจะไกลก็เหมือนใกล้ เร่งลุกไปให้ทันเวลา กลับบ้านไม่ทันบางวันต้องไปอาศัยหลวงตา ครอบครัวคอยท่า ไม่รู้ว่าไป อยู่ไหน ถึงโรงเรียนก็เจียนจะสายจนได้เวลาเห็นศิษย์รออยู่พร้อมหน้า ต้องรีบมาทำการสอน
ไม่มี
เวลาที่จะได้มาหยุดพอพักผ่อนโรงเรียนในดงป่าดอนให้ห้อยอ่อนสะท้อนราง ชื่อของครูฟังดูก็รู้ชวนชื่นใจ งานที่ทำก็ยิ่งใหญ่ สร้างชาติไทยให้วัฒนา ฐานะของครูใครๆก็รู้ว่าด้อยหนักหนา ยังสู้ทนอุตส่าห์สั่งสอนศิษย์มาเป็นหลายปี นี่แหละครูที่ให้ความรู้อยู่รอบเมืองไทยหวังสิ่งเดียวคือขอให้ เด็กของไทยในพื้นธานี
ได้มี
มีความรู้เพื่อช่วยเชิดชูไทยให้ผ่องสี ครูก็ภูมิใจที่สมความเหนื่อยยากตรากตรำมา แล้วมันได้ยินสบอยู่ไกลกัน
มันจะมีโปรแกรมดึงเสียงมันอยู่ครับ
ชื่อแล้วก็ดีโทรศัพท์